ในรุ่งอรุณที่ไม่เคยมาถึง มีคำสาบานที่เราไม่เคยรู้ตัวว่าได้ให้ไว้ ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่อายุยืนยาวกว่าอาณาจักรใด ๆ เขาเล่าว่าทุกครั้งที่เราเกิดมา เราจะลืมเลือนสัญญาเก่าแก่ที่เราเคยให้ไว้ ในดินแดนที่ไม่มีใครจดจำได้ ดินแดนที่จิตวิญญาณของเราเคยท่องไป ก่อนที่จะมาจุติคำสาบานเหล่านั้นมันฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา สลักไว้ในความทรงจำที่ซ่อนอยู่ภายใต้จิตสำนึก มันอาจเป็นคำสาบานว่าจะปกป้องคนที่อ่อนแอ คำสาบานว่าจะค้นหาความจริง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต หรืออาจเป็นคำสาบานว่าจะรักใครสักคนตลอดกาล เรื่องเล่าที่ผมเคยได้ยินมาหลายเรื่อง ราวกับว่ามีเงาของคำสาบานเหล่านี้แฝงอยู่ ตำนานของอัศวินผู้กล้าที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อปกป้องอาณาจักร อาจไม่ใช่แค่ความกล้าหาญ แต่เป็นเพราะคำสาบานที่เขาเคยให้ไว้ นักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อค้นหาความจริง อาจไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่เป็นเพราะคำสาบานที่จะเปิดเผยความลับของจักรวาล คู่รักที่พลัดพรากจากกัน แต่ยังคงรักกันอย่างมั่นคง อาจไม่ใช่แค่พรหมลิขิต แต่เป็นเพราะคำสาบานที่ผูกพันหัวใจของพวกเขาไว้ ผมคิดว่าบางทีเราอาจกำลังทำตามคำสาบานเหล่านั้นอยู่ทุกวัน โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราช่วยเหลือผู้อื่น ทุกครั้งที่เรายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ทุกครั้งที่เรามอบความรักให้กับใครสักคน เราอาจกำลังเติมเต็มคำสาบานที่เคยให้ไว้ในอดีตชาติ แต่คำถามคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำสาบานของเราคืออะไร ผมเชื่อว่ามันซ่อนอยู่ในความปรารถนาที่ลึกที่สุดของเรา ในความฝันที่เราเห็นซ้ำๆ ในเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในใจยามที่เราเงียบ มันอาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะค้นพบ แต่ถ้าเราตั้งใจฟัง ถ้าเรากล้าที่จะมองเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจ เราอาจได้ยินเสียงของคำสาบานนั้น และเมื่อเราได้ยินมัน ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป เราจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร และเราจะรู้ว่าเราต้องเป็นใคร บางทีการค้นหาความหมายของชีวิตอาจไม่ใช่การแสวงหาสิ่งใหม่ๆ แต่เป็นการรื้อฟื้นสัญญาเก่าๆที่เราเคยให้ไว้ คุณล่ะครับ เคยรู้สึกถึงคำสาบานที่ซ่อนอยู่ในใจบ้างไหม เคยรู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างที่รอให้คุณทำอยู่บ้างไหม ลองถามตัวเองดูนะครับ แล้วคุณอาจจะพบว่าคุณได้ให้คำสาบานบางอย่างไว้แล้ว นานมาแล้ว และบางทีวันนี้อาจเป็นวันที่คุณเริ่มทำตามมัน ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณฉุกคิด หรือรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน อย่าลืมติดตาม Seeker's Tale ไว้ บางทีในเรื่องเล่าต่อๆไป เราอาจจะพบคำตอบที่เรากำลังตามหาก็ได้ แล้วเจอกันครับในการเดินทางครั้งต่อไป